สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกัน เปิดฤดูกาลใหม่ครับ กับช่างไม้ ทีมงานคนล่าหนู เขาก็ออกล่าหนู นานี่แหละครับ เขาเกี่ยวเขาหมองเกี่ยวเนี่ยหมองเกี่ยวเนี่ย สิ่งที่เราตามหาก็เจอแล้วครับนี่พี่น้อง มา มาเบิ่งกัน นี่ครับ เอาสิทำการใส่บ่วงแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวได้เรา มาลุ้นซอยกันมื้อแลง ว่า ช่างไม้สิมานคือเก่าบ่ เสร็จสิ้นแล้วครับกับการใส่บ่วง เดี๋ยวนี้ก็รอแค่เวลามันค่ำเราก็สิไปรอชมผลงาน เป็นจั่งใดสิ มีโตมีแต้ม จั่งใดมาลุ้นซอยกันนะครับพี่น้องมื้อแลง มาครับพี่น้องระหว่างรอให้มันค่ำไปยามบ่วง จวด เหล่าปลาครับพี่น้องเหล่าปลา แจ่วสมหม้อ เอา นำ ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง เวลาประมาณทุ่มครึ่ง มาลุ้นนำกันครับ ว่ามันจะมีตัวมีแต้มบ่ ทรงมีอาการครับพี่น้อง ทรงได้ยินเสียง ไหมโฟมครับ ใส่ไปนี่ ฮะ เอาเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง เสียงตูม เอามาก่อน เอามาก่อนเดี๋ยวให้เบิ่งครับ แต้มแรกครับแต้มแรกพี่น้องของช่างไม้ใส่บิ๊กเลยครับ โอ้หมานแล้วครับแต้มแรกถือว่า ใส่ใหญ่ๆโอเคแล้วครับ แต้มแรกของเช้านี้เอ้ยคืนนี้ <laughs> แต้มที่สองครับ ตายค่าบวงเลย น่าจะถือเตเว่นแล้วครับนี่ ใส่ถือว่ากำลังงามๆครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่งามอยู่ครับ แต้มที่สองครับ โอเคครับ สวยๆมันมันมันครับนี่ จับเบิ่งรู้สึกว่านิ่มๆนี่มันครับพี่น้อง โอ้กับข้าวแลงเฮาละ แต้มหนึ่งครับ ของช้างไม้ สวยอยู่ครับ แต้ม สวยครับ แต้มที่สามครับ สำหรับ สร้างไม้ขึ้นนี่ ยังเหลืออีกเยอะครับรุ่นกันยาวๆพี่น้อง เรียบร้อยครับอีกแต้มหนึ่งครับ หนึ่งแต้ม สวยๆครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องทายบ่ทันครับอย่ามันขาดแต้มแรกยามมื้อเช้า ใส่บิ๊กเลยครับหมานแล้วครับพี่น้อง สำหรับสร้างไม้ โอ้ใหญ่อีหลีครับ หวัดดียามมื้อเช้าครับ ได้เวลา เฮากับหมานไปแล้วแต้มหนึ่งทายบ่ทันครับพี่น้อง เอานี่ครับกันแท้ ไม้โฟมขาวอักลาก เมื่อคืนบ่มีหยังครับเดี๋ยวยามมื้อเช้ามาลุ้นนำกัน เวนูพี่น้อง เอาใส่ไว้เมื่อคืน ขาวฟ้า ทำงานดอกไฟ บ่มีหยังมาถือก แต่พ่อว่าได้แต้มหนึงแล้วผม เอาบุญต่อไปครับ มีอาการพี่น้อง มีอาการ เอา คือเป็นตัวจังสั่น คือเป็นตัวจังซี่ เป็นตัวจังซี่ล่ะพี่น้อง ถือกนก โอ้ว่ามันถือกหนู ถือกนกครับพี่น้อง <laughs> เอา โอ้มือนี้เป็นวันของปลาว่าสั่น
เออมามามา
โอ้
อืม เออ
แน่นอนขนาดเลย
ว่าของปลาเลย
ใส่เราของพานขวด
โอ้ยว่าอยากอายเพิ่น
มา โชดให้
ของพ่อของพ่อตัวหนึ่ง
พี่น้องเบิ่งแหน่เอฟซี
อยากอายเพิ่นวะ ของพ่อตัวหนึงนี่นะหัน เป็นสองเอกหนึ่ง
โอ้ อ๋อถือว่ามานอยู่เอา ยังอีกสองสามหมอง ลุยต่อ พานขอดเพิ่นบอกว่ามาเบิ่ง
เบิ่งที่เด็ด
ที่เด็ดว่าซั่น
ที่เด็ดลกลึง ไปว่าเขาใส่หนูตีนตั้มบ่เป็น หลังแรกครับหลังแรก
<laughs> ตาย
ได้หนึ่ง หลังแรกอะไรไปเลยครับเบิ่งเรื่องน้ำไม้ละ
หนึ่ง สอง
นี่ตัวนึงแหม
เอา เห็นแต่ห้อยถือ
นี่ดิ นี่ดิ หนูนี่น่ะ นั่นน่ะ
สาม
<laughs> สามแล้ววะ ใส่บ่วงบ่หลายใส่สิบหลังนี่แหละ นี่ครับหลังหนึ่ง
สี
ให้เกือกเกือก
่ สี่แล้ว
นี่ครับหลังหนึ่ง มึงดูใส่บ่วงได้เขาเขาว่าเขาใส่หนูตีนตามมาเป็นเนาะท่าน
ห้า
เขาได้ใส่เบิ่ง มันเบิดมันเบิดยังอยู่บ่วง
ยังวนเบิดว่าสั่นที่เด็ด
เด็ดตอนเด็ดประจำ สัปดาห์ เพิ่งรถมาบ่วง คุณ ให้เกือกเกือก
หก
ยังยังยังตอนเด็ดอยู่นะนี่ละ ตอนเด็ดนึง
ขั้นแท้ขั้นเดียว
อีกครั้งหนึ่ง
เจ็ด
ขั้นเด็ดขั้นเบิด
หมดไปนี่
กูแล้วนะกูอาจจะถึงอยู่
<laughs> ขั้นแท้ขั้นเดียวเจ็ดแต้มแต่ว่าเป็นบักตีนต่ำครับ เอา เอาแล้วของผมก็ได้พี่น้อง จิงโจ้ตีนต่ำโอ้แต่คือตัวใหญ่แท้ โอ้ ถือว่าตัวใหญ่เลยครับ เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง มีการครับพี่น้องมีการ มีการ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ตีนตำหรือหนูจิงโจ้นะครับ ใส่ไปสองหลัง นี่กันครับนี่ ใส่สองหลังก็ถือสองโตครับ จิงโจ้ <laughs> เอาคือเอาครับ พี่น้อง หนู จิงโจ้ผู้คนก็เอิ้นหนูตีนตำ ก็ถือว่าตัวใหญ่ครับ สรุปยอดครับสรุปยอด โอ้ มัน
กองอ้วนยั่วเลยตี เอาเอาทั้ง
สี่สิบห้าสิบ
เออมันบางที่เฮ็ดปลาพี่ปลา
โอ้ใส่ของปลาของปลาเด้ยามมื้อเช้า
แต่ยังหมูเศร้าแล้วเด้น่ะ
แต่ยามมื้อเช้าเด้
เช้าแล้วนี่เด้ถุงน้ำเช้านี่เด้
สองถุงยามมื้อเช้าปาดโธ่
ซ้อมก็กูเงียนอยู่แล้วเนี่ย
น้ำห้อนพร้อมลกคนแล้วครับนี่
ตาย
เอาเอาเอา